ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เจฟฟรีย์บันทึกเรื่องราวของชาวจักรยานลงในไดอารี่เล่มนี้ หลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับจักรยาน มิตรภาพความสุข รอยยิ้ม ที่พวกเราร่วมสร้างกันมา ผมยังจดจำได้ไม่ลืมเลยครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยครับ
แต่ก่อนก็ไม่มีนะครับ
ไม่เคยเห็นพระปั่นจักรยานครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะคะ
เคยครับ ที่วัดครับ ที่วัดค่ะ วัดสายสามครับ
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งได้ข่าวจากพวกเว็บไซต์นี่แหละว่ามีพระปั่นจักรยาน
เมื่อก่อนนี้ถ้าท่านปั่นเข้าไปในโรงเรียนเนาะก็เด็กก็จะหัวเราะ เพราะว่าไม่เคยเห็น แต่ทุกวันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
ตอนแรกก็ดูทะมัดทะแมงสำหรับพระนะฮะเอ๊ะไม่ไม่น่าจะทะมัดทะแมงขนาดนี้พระจะปั่นได้เหรออะไรเงี้ยพอท่านปั่นจริงๆก็ปั่นได้แล้วเรารู้สึกว่าเออท่านปั่นได้เอ๊ะนับภาษาอะไรแล้วแบบเราเราเราน่าจะปั่น
รู้สึกประทับใจมากครับว่าในวงการจักรยานเนี่ยไม่ใช่มีแค่พวกเราที่ปั่นแต่มีพระด้วยที่ท่านมาร่วมปั่นจักรยานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bicycle Diary รายการที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยจักรยานครับ วันนี้หลายๆคนก็คงจะได้ตื่นขึ้นมานะครับทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่านะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำบุญทำสมาธิอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับการทำบุญด้วยจักรยาน ตามมาเลยครับ
ที่วัดป่าลานหินตัดจังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับมีเรื่องราวของการคิดดีทำดีของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมให้เข้าไปเติบโตอยู่ในใจของเด็กๆและก็ชาวบ้านโดยใช้จักรยานสองล้อคันเล็กๆแบบนี้เป็นเครื่องมือแหละครับ
โอ้นี่ครับมาถูกที่แน่นอน โอ้ยจักรยานเต็มไปหมดเลย หลวงพ่อครับนมัสการครับ
อ่าเจริญธรรมจ้ะ
คือผมมาจากรายการ Bicycle Diary ครับอยากจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับธรรมะกับเรื่องของจักรยานของหลวงพ่อครับถ้างั้นผมนิมนต์เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อได้ได้ได้ไป
หลวงพ่อประหลัดสมบูรณ์บุคคลที่มีแนวคิดในการปลูกฝังธรรมะและการอนุรักษ์ผ่านโครงการที่ชื่อว่าจักรยาตรา
หลวงพ่อครับ ทำไมทำไมต้องจักรยานในการเผยแพร่ธรรมะหรือว่าการสอนเนี่ยครับทำไมต้องจักรยานนะ
เพราะจักรยานเนี่ยมัน มันช้าช้ากว่าพาหนะอื่นละสุดละเพราะทุกคนทุกวันนี้มันเร่งรีบ งั้นอะไรพาหนะอะไรที่มันจะช้าก็คือจักรยานเพราะฉะนั้นจักรยานเนี่ยเป็นคำตอบของชีวิต ทำชีวิตให้ช้าลง
อืมก็คือใช้ชีวิตให้ช้าลงจะได้คิดอะไรเห็นอะไรมากขึ้น
ทำให้อ่า ใช่
หลวงพ่อครับจักรยาตรานี่คืออะไรครับ
จักรก็คือมาจากสิ่งที่มนุษย์ภูมิใจคือเทคโนโลยี อันแรกชิ้นแรกก็คือจักรยานยาตราก็คือการเคลื่อนจักรยาตราคือเคลื่อนที่เคลื่อนธรรมะด้วยจักรยาน
แล้ววันนี้นะครับเรามีกิจกรรมอะไรครับ
อ๋อก็คือการใช้จักรยานไปเรียนรู้วิชาต่างๆเช่นวิชา ภูมิปัญญาท้องถิ่น วิชาสร้างความภูมิใจในท้องถิ่นตัวเอง
ผมขออนุญาตวันนี้ติดตามไปด้วยคนได้ไหมครับชักอยากรู้แล้วครับว่าจักรยานเนี่ยมันจะมันจะมาฝึกสมาธิแล้วก็มาช่วยผมในเรื่องอะไรได้บ้าง
อืมอืมไปดิ
ถ้างั้นผมขอติดตามไปด้วยนะครับครับผม
อ๋อยินดีเลยอ่ายินดีเลยไป
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าหลวงพ่อจะพาน้องๆไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ
สามสี่จักรยานเตอร์
หลวงพ่อครับที่เมื่อกี้เราทำคืออะไรครับ
อ๋อคือการเตรียมพร้อม คือปกติแล้ว คนทั่วไปมักจะจับจักรยานแล้วปั่นเลยอ่าอันนี้แต่ว่าวิธีที่หลวงพ่อทำนี่ก็คือ กายกับใจมันไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาถ้ากายพร้อมเนี่ย ใจต้องพร้อมด้วยหมายถึงว่าตั้งสติ
แล้วทีนี้เราจะไปไหนกันครับวันนี้
ออกไปไปที่เขื่อนก่อนอันอันดับแรกนะเขื่อนเมคาที่เขาเป็นแหล่งน้ำสำหรับเลี้ยง ที่อำเภอบ้านกรวดเนี่ย
โอ้ดีเลยครับถ้างั้น
ไปไปทำจิตอาสากัน
ได้เลยครับถ้างั้นพร้อมแล้วครับ
อ่า อ๋อไปเลย
ใจพร้อมกายพร้อมไปกันเลย
อ่าไปเลย
แล้วงี้ หลวงพ่อปั่นหลวงพ่อปั่นบ่อยแค่ไหนครับ
ก็พยายามใช้ให้เป็นชีวิตประจำวันน่ะ ก็คือรถยนต์นี่ เราก็มีแต่ว่า ใช้เท่าที่จำเป็น แต่ว่าการเดินทางในชีวิตประจำวันเมื่อก่อนตั้งแต่เริ่มปั่นมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย เอ่อเราก็พยายามที่จะใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุด
หลวงพ่อครับแล้วปกติแล้วเนี่ยปั่นเนี่ย เยอะกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
อ๋อก็อยู่ประมาณนี้แหละก็ บ้างมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่เรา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 ไปเรียกเขาไปบอกเขาอ่ะ แต่ว่าโรงเรียนที่เราไปสอนประจำเนี่ยเขาก็จะมากัน
ระหว่างที่เราปั่นเดินทางไปจุดหมายแรกในวันนี้นะครับ เราได้ปั่นผ่านป่ายูคา ป่าพื้นใหญ่ที่หลวงพ่ออยากจะสอนน้องๆให้รู้ว่า ก่อนที่เราจะสุขสบายนั้น คนเราต้องพบกับอุปสรรคเสมอ
อ๋อกิจกรรมตรงนี้ก็เรียกว่ามากิจกรรมจิตอาสา จิตอาสานี่ก็คือมาทำทุกครั้งที่เราปั่น
อ๋อแล้วจิตอาสาที่ว่านี่ก็คือมาทำอะไรครับ
อ๋อมาเก็บขยะวันนี้ เก็บขยะซึ่งซึ่งมัน ขยะนี่มันเกลื่อนเมืองอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราเราก็เลือกเอาตรงนี้ตรงตรงที่ที่เป็นที่สาธารณะที่ไม่มีคนมาจัดการมาดูแลคนที่มีการดูแลเช่นตลาดสดอะไรเราก็ไม่ยุ่งกับเขาหรอกตรงนี้มันมันไม่มีใครดูแล
Bicycle Diary เพราะเรารักจักรยาน
สนับสนุนโดย ที โอ เอ
แล้วอย่างนี้ผมขออนุญาต
อืม
ถามนิดนึงครับว่า อย่างช่วงแรกๆที่มาปั่นจักรยานนี่ครับแล้วเป็นพระเนี่ย
อืม อืมอืม
กระแสตอบรับคือเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ คือตั้งแต่บวชมายี่สิบตอนนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบแปดพรรษาแล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยพระอาจารย์เป็นครูพระสอนศีลธรรมมันเกิดจากความจำเป็นก่อนการเดินทางไปสอนเนี่ยไม่สะดวกครูครูเออร์ลี่ไงมา ลาออกแล้วก็ขาดช่วงการการรับส่งการนี้อาศัยเด็กหน้าวัดก็ไปส่งก็มีปัญหาว่าเด็กเขาก็มีธุระไง บางครั้งก็ได้เดินกลับจนจนถึงกับท้อว่าเออมันลำบากนะก็เลิกสอนก็ได้ แต่ว่าเหมือนเหมือนกับเทวดา เออมันมีทุกข์แล้วถ้าเราถ้าเราจะข้ามทุกข์นี้ได้เราต้องแก้ปัญหาให้ได้ เหมือนเทวดาส่งจักรยานมาให้เราคิดได้ ยายคนหนึ่งอายุมากแล้วนะเจ็ดสิบ ยายก็ใช้จักรยานปั่นเอาหญ้าเกี่ยวหญ้าไปไปให้วัวให้ควาย เออทำให้เราคิดได้ว่า เอ๊ะขนาดยายก็ยังยังไม่ท้อเลยนะ คนอายุมากแล้วยังไม่ท้อเลยนะ ไอเรายังหนุ่มๆแน่นๆเนี่ยจะไปอายยายทำไม ก็เลยคิดได้นึกได้ว่าจักรยานเป็นคำตอบมั้ง คราวนี้เราก็แต่ยังไม่เคยเห็นตัวอย่างว่าพระที่ไหนก็ปั่นจักรยานได้ก็ไปหาจักรยานมาก่อนเพราะว่านุ่งสบงนี้ต้องผู้หญิงจักรยานผู้หญิงคานคานโค้งคานก็เลยได้มาแล้วก็มาคุมผ้าไว้ก่อนแต่ก็เริ่มทำความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนว่า ชาวบ้านคิดยังไงถ้าหลวงพ่อจะปั่นจักรยานก็มีคนคัดค้านบ้างว่าไม่บอกคือบอกคือเขาพูดเป็นภาษาถิ่นว่าบอกคือบอกคือหลวงพ่อบอกคือดอกนะบอกเคยเห็น ผู้ใดพระกระไดขี่จักรยานดอกก็เลยบอกว่าแค่แค่เพียงไม่เคยเห็นก็บอกว่ามันมันไม่เหมาะสมละ เพราะฉะนั้นเราลองปั่นดูก่อนบอกต่อรองกับชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อทำก่อนเพราะจักรยานก็มาแล้ว ยังไงก็ถ้ามัน มันมีปัญหาหรือว่ามองไม่เหมาะสมภาพไม่เหมาะสมหลวงพ่อก็ไม่ดื้อหรอกนะแต่ว่าตอนนี้ลองก่อนได้ไหม
มีมั้งไหมครับที่แบบคนที่เขาแบบไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยแล้วแล้วต่อต้านด้วย
อ่ามี เอ่อ
มีมีมีกี่เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไหมฮะ
ต่อต้านนี่ยังยังไม่มีนะ
อย่างเช่นแบบว่าอาจจะเขียนโพสต์ในเน็ตหรือว่า
อ๋อในเน็ตในเน็ตในเน็ตเนี่ยสี่สิบห้าวันนี่มีอยู่วันเดียวที่เขา เขาต่อต้านนะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
แล้วเขาเขาพูดว่าไงครับ
อ๋อเขาบอกว่าโอ้ถ้าพระมาปั่นอย่างนี้สึกไปปั่นดีกว่าเขาบอกงั้น เออในเน็ต
แล้วทำมันทำให้หลวงพ่อรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยรู้สึกดีเออเพราะว่าถ้าคน มีแต่เห็นด้วยเห็นด้วยนี่มัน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 ไม่มีไม่มีสีสันอ่ะเออเราก็อยากจะให้เขาสะท้อนคราวนี้การสะท้อนเนี่ยเพราะเขาหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเราปั่นไปเพื่ออะไรยังไงก็เห็นแต่แข้งภาพเพราะฉะนั้นคนไทยติดรูปแบบ นี่แต่งตัวอย่างนี้บางคนรับไม่ได้นะก็บอกอะไรพระใส่เสื้อเออแต่ว่ามันเสื้อจักรยานก็มันขี่แล้วมันมันเย็นใช่ไหมเอออย่างเงี้ยบางทีก็พยายามหาสีที่มันมันเป็นจีวรนะก็ได้
ก็คือมีทั้งคนเห็นด้วย
อ่า
คนไม่เห็นด้วยสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยก็คือก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเป็นสิทธิของเขาแต่ว่าอยากจะให้เขาดูในรายละเอียดว่าเพื่ออะไรทำอะไร
มาไม่ได้อ่ามีสิทธิของเขา ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ถ้าใจเราจะทำความดีเนี่ยอุปสรรคแม้เพียงเล็กน้อยนี่ก็ต้องข้ามไปให้ได้
พระปั่นจักรยานผิดหรือเปล่าแต่พอเราเข้ามาสัมผัสเข้ามารู้จักท่านเนี่ยเราจะเข้าใจเหตุผลในการปั่นเพราะท่านไม่ได้ปั่นเล่นด้วยความสนุกสนานหรือปั่นเพื่อความบันเทิงท่านปั่นเพื่อไปสอนเด็ก ปั่นเพื่อทำพาเด็กไปทำกิจกรรม กิจกรรมในส่วนที่ ส่งเสริมสังคมส่งเสริมชุมชนของตัวเองให้เด็กรู้จักความสามัคคีและความรับผิดชอบรู้จักจิตอาสา
หลังจากที่ปั่นมาครึ่งทางพร้อมกับพูดคุยกับหลวงพ่อ เจฟฟรีย์และน้องๆนะครับขอพักเติมพลังก่อนที่ไปทำกิจกรรมกันต่อครับ
ก็หลังจากที่เราพักหายเหนื่อยกันแล้วนะครับหลวงพ่อมีกิจกรรมนะครับจากน้องๆเนี่ยเป็นละครหุ่นมือเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ทำไมถึงต้องทำกิจกรรมกับเด็กๆทำไมต้องเด็กๆครับ
เอาว่ามันมีเรื่องราวตอนหลังหลวงพ่อไปสอนเสร็จใช่ไหมวันหนึ่งอ่ะ หลวงพ่อก็ปั่นด้วยนะ เด็กๆนี่ใช้จักรยานครึ่งครึ่งโรงเรียนค่อนโรงเรียนเลยว่าได้นะเด็กประถมอ่ะนะที่โรงเรียนไปสอนเนี่ย เขาออกมาพร้อมกันเลิกสอนก็ออกมาพร้อมกันทุกคนมีจักรยานแล้วก็มองหน้ากันเลิกลังจะข้ามถนนหลวงพ่อแข่งกันไหมโอ้โหปี๊ดเลย มันมันมันท้าเราเด็กๆมันท้าเราเอ้ยปี๊ดเลยคราวนี้วิญญาณของเด็กมันมันมันสวมเลยนะ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากแบบเด็กมาท้าเนี่ย
อ่าคราวนี้เด็กมันมันสนุกอ่ะมันสนุกเออเราก็บอกว่าวันนี้พ่อเหนื่อยสอนมาเหนื่อยไม่ไม่ไม่แข่งหรอก ต้องแข่งวันเสาร์สิอ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าพอไปสอนวันศุกร์ใช่ไหมเด็กก็เด็กก็โอเคมา มาก็เราก็นี่วันแรกก็มามาที่นี่แหละเออก็เราก็มามามาเห็นสภาพอย่างเงี้ย เด็กมันมาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกับเขา จะเรียนจะให้เขาเรียนรู้อะไรกับเขาเมื่อกี้ผ่านมาใช่ไหมห้องเรียนของเราก็คือต้นป่ายูคาอ่าไปตรงนี้ก็เรื่องของจิตอาสาหรือว่าเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมอ่าอย่างเงี้ยของจริงเลย
แล้วก็
อ่า
สอนจากการที่เขาได้ทำกิจกรรมได้สนุกกับ
ใช่ ใช่อ่าเนี่ย
จักรยาน
คือเราสอนจากการกระทำนะธรรมะมันมีอยู่ ทุกทุกที่ธรรมะคือธรรมชาติใช่ไหมถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วมันไม่ได้เป็นเครื่องกั้นเลยว่า เด็กจะต้องมานั่งพนมมือนั่งฟังอย่างเดียวไม่ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นผ่านกิจกรรม
Bicycle Diary เพราะเรารักจักรยาน
กิจกรรมตรงนี้ก็เสร็จแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
อ่า เอาไปต่อ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของแบบ ฝึกสมาธิพุทโธ ผมว่าบางที บางทีถ้าเราใช้จักรยานเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะทำง่ายขึ้นก็ได้นะ
ง่ายขึ้น
เพราะว่า มันเหมือน มันก็เพลินด้วย
อ่าใช่มันฝึกสติได้อย่างตอนเนี้ย อ่าขาก็ปั่นไป อ่าเราก็กำหนดรู้ได้ทันอยู่แต่สำหรับคนที่ที่ชำนาญนะคุยได้อ่าแต่ว่าเราก็มีสติรู้ตัวอยู่กับตัวเองอ่าขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย ยิ่งโดยเฉพาะ การขึ้นเนินเนี่ย เอ่อจะเห็นชัดเลยว่า ถ้าเราส่งจิตออกนอกเนี่ยแรงเราจะหายไปหมดเลย จิตเราต้องอยู่กับตัวเอง
แล้วที่ต่อไปที่เราจะไปนี่คืออะไรครับ
อ่าปราสาท ที่นี่ชื่อตำบลชื่อตำบลปราสาทอ่าแสดงว่ามันมีปราสาทปรากซากของของปราสาทกำลังบูรณะอยู่อ่าเขาเรียกปราสาทสมัยขอม
และสถานที่สุดท้ายในวันนี้นะครับคือปราสาททองครับ เป็นปราสาทที่กำลังบูรณะ หลวงพ่อพาน้องๆมาพักเหนื่อยพร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นปราสาทเก่าอย่างที่
ปราสาทเก่า
อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ อยากทราบนิดนึงครับว่าหลังที่ที่หลวงพ่อเนี่ยได้มาปั่นจักรยานและให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงกับสังคมที่นี่ไหมครับ
จักรยานเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนเสือภูเขานี่หาแทบจะไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้มีมีเป็นสิบยี่สิบละ
อ๋อมีคือเราเริ่มมองเห็นละ
เริ่มเริ่ม เริ่มมองเห็นอ่ะเริ่มมองเห็นจากคนที่เห็นเราบ่อยๆหรือว่าอาจจะเกิดแรงบันดาลใจก็ได้ขนาดพระยังมาปั่นเลยอะไรประมาณนี้
หลวงพ่อครับแล้วอยากจะให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศาสนาเป็นวันหยุด
วันมาฆบูชา
ราชการ ครับผมวันมาฆบูชาอยากจะให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงครับ
อืม อ่าก็ก็วันนี้เนื่องในวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันมาฆบูชาเป็นวันอัศจรรย์ของของของพวกเราชาวพุทธนะ แล้วก็เป็นวันแห่งความรักของพระพุทธเจ้าด้วย พระเจ้านี่สอนในเรื่องของความรักแต่ว่าเป็นความรักที่มันมันไม่มีขอบมันไม่มีขอบเขตมันไม่ใช่รักเพื่อเอาอ่าเป็นการรักแบบเผื่อแผ่การรักเพื่อพ้นจากตัวเองคิดถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเอง อ่าคราวนี้สังคมจักรยานเนี่ยมันเข้าเข้าเข้ากับกรณีนี้ได้ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันมันคิดถึงโลกมันคิดถึงผู้อื่นอ่าแต่ว่าตัวเองก็ได้นะแต่ว่าเป็นการเสียสละยอมร้อนเพื่อโลกเย็นใช่ไหมเราลำบากนิดหน่อยแต่ว่าเพื่อทุกคนถ้าถ้ามีจิตสำนึกตรงนี้ร่วมกันเนี่ยคิดว่าโลกมันก็ ต้องน่าอยู่อ่ะ เริ่มจากเล็กๆเราทำได้เลยไม่ต้องรอนโยบายรัฐไม่ต้องรอใครมาบอกมาชี้ให้ทำเราเกิดจิตสำนึกเอง เพราะฉะนั้นวันนี้วันมาฆบูชาเนี่ยเป็นวันที่ พวกเรามีส่วนส่วนร่วมร่วมด้วยช่วยกัน ยังไง ที่จะรักโลกแล้วก็รักธรรมด้วย
แหมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อมากนะครับที่มาให้ความรู้ให้ธรรมะแล้วก็ให้แง่คิดดีๆผมชอบคำเมื่อกี้มากเลยครับว่าเราคนจักรยานเนี่ยเรา เราร้อนยอมร้อนให้โลกเย็น
เพื่อโลกเย็น
เรายอมเหนื่อย
อ่า
ให้โลกนี้สบาย
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ
อาจะเจริญพรนะ
ชอบค่ะ สนุกค่ะ แล้วได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ
ชอบอยู่ครับ ได้ออกกำลังกายด้วยครับ ได้ความรู้ด้วยครับ เรื่องการปั่นจักรยานปั่นแบบไหน สนุกครับ ได้เก็บขยะด้วยครับ ได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้ปั่นจักรยานด้วยครับ
รู้สึกว่าตัวเองสงบค่ะ ทำอะไรก็แบบระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะรู้สึกก็รู้สึกดีค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งกับการที่เรามาทำจิตอาสามาปั่นจักรยานซึ่งปัจจุบันก็ไม่เคยไม่ค่อยได้ปั่นอะ
ก็รู้สึกสบายใจค่ะ เพราะว่าปั่นจักรยานนี่บางทีมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเราไม่ค่อยได้ทำแต่พอได้ทำแล้วสบายใจค่ะ
แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ผมได้ปั่นจักรยานติดตามหลวงพ่อประหลัดสมบูรณ์ไปทำกิจกรรมทางธรรม มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและก็สัมผัสได้ นั่นก็คือความตั้งใจของหลวงพ่อที่พยายามทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่าย ที่ไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถนำไปใช้ เป็นแผนที่ในการดำเนินชีวิต ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม และจริยธรรม ขณะเดียวกันผมก็เกิดคำถามขึ้นมาคำถามหนึ่งว่า แล้วเราล่ะครับ เราจะแค่ปรบมือชื่นชมหลวงพ่อ หรือว่าจะกลับมาทำอะไรดีๆ แบบนี้บ้างได้ไหม อาจจะไม่ต้องทำเรื่องใหญ่ที่มันไกลตัว หรือว่าต้องใช้เงินลงทุนมากมาย เอาแค่เรื่องเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากตัวของเรา เริ่มต้นจากสังคมส่วนเล็กๆ ของเราก่อน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ นอกจากเราไม่ได้ลงมือทำ ขอขอบคุณผู้ให้ใจดีที่มอบสิ่งดีๆให้กับเรา สี Four Season จาก ที โอ เอ แอล เอ Bicycle จักรยาน แอล เอ เป็นอย่างที่คุณเลือก การทางพิเศษแห่งประเทศไทย คู่ใจผู้ใช้ทาง พบกับบันทึกเล่มต่อไปของ Bicycle Diary ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งต่อไปวันจักรีวันจันทร์ที่ แปด เมษายน เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งนะครับ Bicycle Diary สวัสดีครับ